เรื่องราวของคน 80 คนที่ไม่เชื่อเลยว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจริงได้ จากโครงการหุ่นสวยสุขภาพดี ด้วยอาหารพลังงานสะอาด Deep Marine Whey กับนักธุรกิจกิฟฟารีนผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 80 ท่าน ภายใน 8 สัปดาห์ ซึ่งได้รับข้อมูลในการลดน้ำหนัก การควบคุมอาหารอย่างถูกวิธี โดยคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญ จนทำให้ผลที่ได้รับออกมาเป็นที่น่าพอใจ
ผมคิดมาตลอดครับว่าผอมต้องอดอาหาร มันทรมานมากเลยครับ ทันทีที่ทราบผลิตภัณฑ์ดีพมารีนเวย์ผอมโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ผมจึงตัดสินใจลองทันทีเลยครับ ผลิตภัณฑ์ดีพมารีนเวย์มีหลากหลายเมนูให้เลือก แถมอร่อยมากครับ เยี่ยม
ตอนนี้มีความสุขมากๆค่ะ พอเดินไปไหนก็มีแต่คนทักนะคะ หุ่นดีขึ้นผิดตาเลยทีเดียว สวยขึ้น แถมยังดูหน้าเด็กลงด้วยนะคะ ต้องขอบคุณ Deep Marine Way จริงๆค่ะ
ถือได้ว่าเป็นกำไร2ต่อเลยนะครับ นอกจากรูปร่างผมจะดีขึ้นแล้ว สุขภาพผมยังแข็งแรงขึ้นมากคำว่าอาหารดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
กลับมาใส่กางเกงยีนตัวเก่าตั้งแต่สมัยสาวๆได้อีกนะคะ ซึ่งส่องกระจกทีไรเนี่ยภูมิใจและมีความสุขมากๆ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะมีวันนี้
บอกตามตรงค่ะว่าครั้งแรกไม่เชื่อ แต่หลังจากที่เข้าโครงการไปเพียง 4 สัปดาห์ จึงรู้ว่านี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ใช่และตามหามาตลอด เอวลดลง น้ำหนักลดลง และเมื่อถึง 8 สัปดาห์ คุณจะรู้ว่าการที่เอวลดลงเกือบ 6 นิ้ว มันรู้สึกว่าดีแค่ไหนคะ
ท้าพิสูจน์ผลลัพธ์ใน 8 สัปดาห์กับผู้เข้าร่วมโครงการ Deep Marine Way